สวัสดีครับวันนี้มาดู เอ วัน เอ็กซ์ ยู แปด ดี นะครับผม อ่าเป็น power mix นะครับตัวนี้นะครับผมใครหาอยู่นะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม อ่าด้านนี้จะเป็น แหลมคอมห้าสิบ เอ็น พี อี นะครับ พร้อมปากตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ด้านนี้จะเป็นเอ่อวาเทค สามพันหก วี แซด นะครับ แท่นละหมื่นสี่พันบาทนะครับผม อันนี้จะเป็นมหาจักรนะครับ ดี บี เอ็กซ์ มีปุ่มล็อกนะครับ หาอยู่ตัวนี้ สามพันแปดร้อย บาท ล่างเป็นไมลอยนะครับผม ใครสอบถามได้นะครับ สนใจตัวไหน ด้านนี้จะเป็นดอก เค ที เอช นะครับผม สิบสอง นิ้วครับผม ดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม network นี้จะเป็นตู้นะครับผม ใครสนใจชิ้นไหน หรือว่าอยากได้ชิ้นไหนก็สอบถามได้นะครับผม เป็นดอกสิบแปดนะครับ ดอกแจ็ค โปรพัทนะครับผม กลางแปดนิ้วครับ พร้อมดอก